เจ้าชายวิลเลียมตรัสเกี่ยวกับความฝันในอาชีพการงานของลูกชายคนโตในวันอังคารที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามรายงานของนิตยสารเฮลโลเจ้าชายจอร์จปรารถนาที่จะเดินตามรอยเท้าของลุงของเขาเจ้าชายแฮร์รี่ อนาคตของเขาถูกกำหนดไว้ตั้งแต่เกิดเจ้าชายจอร์จมีพระชนมายุเพียงสิบชันษาจะเป็นผู้ปกครองสหราชอาณาจักรในอนาคต ในฐานะลูกชายคนโตของเจ้าชายวิลเลียมและเคท มิดเดิลตันเขาได้รับการดูแลเป็นอย่างดีให้ปกครองอยู่เสมอเมื่อวันอังคารที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมพ่อของเขาได้เปิดเผยเกี่ยวกับความฝันในอนาคตของเขาตามรายงานของนิตยสารเฮลโล ในงานปาร์ตี้ในสวนซึ่งเขาได้รับการสนับสนุนจากลูกพี่ลูกน้องของเขาเจ้าชายวิลเลียมพูดคุยกับผู้นำฝูงบินคริสซี่ลาซี่หันหน้าไปทางอนุศาสนาจารย์ที่ให้บริการที่ราฟโคนิงบี้ เขาเปิดเผยว่าเจ้าชายจอร์จอยากที่จะเยี่ยมชมฐานทัพทหารตามที่เขาพูดเด็กน้อยยังเป็นนักบินที่มีศักยภาพในการสร้าง เจ้าชายจอร์จอยากเป็นนักบินมาโดยตลอด เจ้าชายจอร์จมีความหลงใหลในการบินมาโดยตลอดตั้งแต่อายุยังน้อย เมื่ออายุได้สองขวบครึ่งเขาพาพ่อแม่ไปร่วมงานสักลายทางอากาศนานาชาติ ในเวลานั้นเด็กน้อยประทับใจในการระบุชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องบินได้ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เคทมิดเดิลตันเปิดเผยระหว่างการสัมภาษณ์ว่าน้องชายของชาลอตและหลุยหมกมุ่นอยู่กับเครื่องบินและอยากเป็นนักเรียนนายร้อยอากาศ ตั้งแต่นั้นมาเขามีโอกาสนั่งเฮลิคอปเตอร์แต่ยังได้เข้าร่วมการแสดงทางอากาศของกองทัพอากาศด้วยมากพอที่จะเสริมการตัดสินใจของเขาในการเป็นนักบินเครื่องบินสักวันหนึ่ง ลูกชายของเจ้าชายวิลเลียมสามารถเดินตามรอยเท้าของเจ้าชายแฮร์รี่ได้ ราชวงศ์และกองทัพอากาศมีความสัมพันธ์อันยาวนานกษัตริย์จอร์จที่หกทรงเป็นนักบินในช่วงสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เจ้าชายวิลเลียมดำรงตำแหน่งระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในตำแหน่งนักบินค้นหาและกู้ภัยของกองทัพอากาศ ต่อมาเขาทำงานเป็นนักบินรถพยาบาลทางอากาศระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ในที่สุดสมาชิกราชวงศ์อีกคนก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับเจ้าชายจอร์จได้เป็นอย่างดี นี่คือลุงของเขาเจ้าชายแฮร์รี่เขาดำรงตำแหน่งผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศและนักบินเฮลิคอปเตอร์เป็นเวลาสิบปี การเลือกอาชีพซึ่งทำให้เขาต้องปฏิบัติภารกิจการต่อสู้ในอัฟกานิสถานแม้ว่าเขาจะย้ายออกจากชีวิตทหารแล้วก็ตาม สามีของเมแกนมาร์เคิลเปิดตัวเกม Invictus เกมสำหรับทหารที่ได้รับบาดเจ็บและทหารผ่านศึกไม่ต้องสงสัยเลยว่าวันหนึ่งเขาจะสามารถให้คำแนะนำอันมีค่าแก่หลานชายของเขาได้